พี่ยังงงเลยเอ๊ะทำไมรถชนแล้วทำไมรถบัสไม่อยู่นี่ทำไมต้องนั่น ทำไมต้องนั่น ไฟเลี้ยวไม่เปิดเลยนะ บัสอยู่ไง จนร้อยเวรไปทีหลังผมต้องหา
ดำเนินการหาหลักถงหลักฐานหาเองหมด
อ่า ครับ รักษาลูกผมในช่วงเข้ามาบูนะ
ครับ
รถบัสประกันหมด
ที่มีใบแจ้งความไหม
เราเรา
แจ้งความมีฮะ
ไลฟ์ไปเลยครับ สไลด์ไปเลย
ชื่อปาริ
อ๋อนี่แขนหักเหรอ
อ๋อ
มือยังใช้การได้ไหม
เทคโนชลบุรีฮะ เทคโนชลบุรี
อ๋อรู้
รู้รู้ตัวเองพอดีแม่อ่า
มารู้ทีหลังแต่ว่าเห็นใช่ไหม
ล้อหลังเหยียบเลย
อ่า ผมมาถึงมอบูปั๊บก่อนเจ้าพระยาสุรศักดิ์ แถวปิ่นทอง
ทีนี้เราใส่เหล็กไว้กี่อันครับ
คือเราต้องเสียเวลามาลางาน
หนูนั่งซ้อนค่ะกำลังจะไปโรงเรียน แล้วทีเนี้ยมันก็ เหมือนขี่ไปเรื่อยๆค่ะ จะเจอรถบัสสองคัน และหนูอยู่หลังคันที่สอง
อืม
ก็คือ คันที่สองเขาก็ไม่ส่งสัญญาณว่ารถบัสคันหน้าจะเปิดจะจะเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ดีเขาตัดหน้าไปเลย
อ๋อ
หนูเลย
เออ
พยายามเบรกแล้วค่ะ แต่มันเบรกไม่ได้จริงๆค่ะแล้วมันก็
ก็คือเขาไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวก่อนเลี้ยว
ไม่ไม่เลยค่ะ ไม่เห็นไม่เห็นไฟเลี้ยวเลยค่ะ
อืมตอน
ก็คือกระทันหันเลย
เอ่อตอนนั้นนี่เพื่อนกับเราเจ็บยังไงบ้าง
ใช่ เพื่อนก็ล้มไปเพื่อนเจ็บตรงข้อศอก
ครับ
แต่ว่าหนู โดนรถบัสเหยียบไปเลยค่ะ
อืม
มีกระดูกเชิงกรานหัก
ครับ
แขนข้างซ้าย ข้อศอกข้างซ้ายหัก แล้วก็นิ้ว
อ่า
แล้วก็ท่อปัสสาวะฉีกขาด
โอ้ หยุดหยุดเรียนไปกี่วันเนี่ย
สามเดือนสามเดือนกว่าๆค่ะ
หรอแล้วยังได้ไปเรียนไหมตอนนี้
สามเดือน ไปไปอยู่ ก็ ต้องพยายามมันจะจบแล้วค่ะ มันไม่อยาก drop อะค่ะ
อืม
ก็ต้องไป
ครับ คิดไหมว่าวันนั้นเราจะรอดมาถึงทุกวันนี้
ไม่คิดค่ะ มัน มันเสียเลือดเยอะอะค่ะ มันมันแบบว่ามัน
อืม
มันหมดแรงแล้วอะค่ะ
อืม
แต่ก็แบบ มัน บอกไม่ถูกค่ะ มันเจ็บมันทรมานค่ะ
อืม
มันเกิดไปแล้วแทนที่จะแบบแทนที่คนขี่รถบัสเขาจะมาดูเราบ้างแต่เขากลับไม่มาดูอะไรเลย มัน มันเสียใจค่ะแบบ
อืม
เรานอนเจ็บปานตายอ่ะทำไมไม่มาดูเราบ้าง
อืมทุกวันนี้ยังเป็นภาพติดตัวเราไหม
เป็นค่ะ มันก็ยังนอนฝันค่ะ
อืม
เกี่ยวกับคดีความของลูกลูกสาวผมนะครับซึ่งประสบอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถบัสนะ
ครับ
คือว่าคดีมันล่าช้า
อืม
หรือว่ามาถามแล้วก็คือยังไม่ได้ชัดเจนไงไม่รู้ว่าสำนวนคดีเขาส่งถึงศาลหรือยัง
ครับ
ครับผมอยากได้ให้แบบให้เป็นรูปธรรมมากกว่านี้นะฮะ
อืม
คือว่าเราก็ อยากให้แบบ ทางเจ้าสอบทางสอบสวนนะเขาเร่งคดีหน่อยนะครับ
ครับ อืม
บางทีก็น้อยใจเหมือนกันครับเพราะว่าทำเกือบทุกอย่างอ่ะเพื่อว่าอยากให้คดีแบบเสร็จไวๆ ต้องเดินทางมาเองต้องหาพยานหลักฐานมาให้
ครับ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นรูปภาพตอนเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
แล้วก็รถบัสที่ว่าเป็นคู่กรณี
อืม
ครับผมทั้งคลิปวิดีโอต้องตามมาให้เขา
พี่เป็นคนตามเองทั้งหมดเลย
ใช่ครับผม
อันนี้ขาเรายังกระเพกอยู่อ่ะ
ใช่ค่ะ
คนที่ที่เป็นคนขับหรือคนซ้อนใช่ไหม
ใช่
เป็นคนขับมาเขาไม่ได้ขับมาเนี่ย
น่าจะเป็น
ใช้ประมาณนานครับกว่าเขาจะเรียกไปเนี่ย
ตามที่น่าจะนัดหมายคือดำเนินการต่อก็คือไม่ไม่ช้าแล้วทีนี้พอช้าเนี่ยเราก็ต้องในส่วนที่นี่เราก็ต้องมาสอบปากคำผู้กับอะไรนะ
อืม ครับ
ต้องผู้ทำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอ่ะมันถึงจะเดินต่อไปได้ ถ้าปากใดปากหนึ่งก็คือยังไม่พร้อมที่จะเดินต่อคือต้องสอบให้ครบให้ครบประเด็นนะทั้งสองฝ่ายนะครับแต่มันมีคลิปอยู่แล้วที่คุยกับพ่อนะ เออมันมีใจเย็นอยู่นิดนึงตรงที่ขั้นตอนเนี่ยมันก็ต้องสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด ทั้งสองฝ่ายนะทั้งฝ่ายบาดเจ็บแล้วก็ฝ่ายอีกฝ่ายรถบัส ทั้งสองฝ่ายต้องสอบมันถึงจะเดินต่อได้